ใครที่กำลังมองหาของเล่นของสะสมต้องร้านนี้เลย JayToy ไม่ว่าจะเป็นของเล่นสาย Kamen Rider อุลตร้าแมนซูเปอร์เซนไตที่มีให้เลือกซื้อทั้งสินค้าพี Bandai สินค้า Exclusive และสินค้าทั่วไป ครบจบในที่เดียว สามารถสั่งซื้อได้ทาง Fanpage Facebook หรือว่าทาง Shopee ก็ได้เช่นกัน ของแท้ของดีในราคามิตรภาพต้องร้านนี้เท่านั้นนะ JayToy Thailand ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ DX Kamakiri Vistamp นั่นเองนะครับผมหรือว่าร่างตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะครับผมของ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกล่องนะครับผมด้านหน้ากล่องนะครับก็จะเหมือน pattern เดิมเลยนะครับผมต่างกันแค่ตรงหน้าของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร่างของ Revice Kamakiri Genome นั่นเองนะครับผมแล้วก็หน้าตาของตัว Vistamp นั่นเองนะฮะ ในส่วนด้านหลังก็จะอธิบายลูกเล่นประมาณนี้นะครับผมด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนนั่นเอง อ่ะก็ตัวกล่องจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะฮะกับเจ้าตัวของ DX Kamakiri Vistamp นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะมาดูใกล้ๆนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะมีการอ้างอิงดีไซน์มาจาก Kamen Rider Gaim นั่นเองนะครับผมจะสังเกตเห็นจากธีมสีนะครับที่จะเป็นสีส้มตัดกับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ part ที่เป็นลายหินอ่อนเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้นะฮะก็เหมือน Vistamp ทั่วๆไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามากดเล่นเสียงกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะลองกดดูนะ คามาคิรินั่นเองหรือว่าตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองนะครับผม ก็เสียงจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกับตัวของ DX ReviceDriver กันเลยดีกว่าครับผม เฮชิน นี่นะครับผมเสียงเนี่ยก็โคตรเท่นะครับผมแล้วก็มีความเป็นซามูไรมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับร่างนี้เนี่ยประโยคที่เขาหยิบยกมาจาก Kamen Rider Gaim ก็คือฮานามิจิ on stage หรือว่าทะยานขึ้นสู่เวทีนั่นเองนะครับผมก็เป็นเสียงแปลงร่างของเจ้าตัวไกมุเลยนั่นเองนะครับผมก็โคตรเท่นะครับผมร่างนี้เนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมโทนสีมันก็เข้ากับตัวเข็มขัดดีเหมือนกันนะครับผมมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปเล่นในส่วนของท่าไม้ตายกับท่ารีมิกกันเลยดีกว่านะครับผมมาเริ่มกันที่ท่าไม้ตายกันก่อนนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมดูสั้นๆแปลกๆต่อไปท่ารีมิกนะครับผม ก็ยังคงมีความเป็นซามูไรเหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับร่างรีมิกของร่างของคามาคิริจีโนมเนี่ยก็จะเป็นร่างตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองนะครับผมในซีรีส์เราก็คงได้เห็นกันไปแล้วแหละนะครับก็ดูพิลึกกึกกือเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมลูกเล่นทั้งหมดที่เอามาเล่นกับตัวของ Revice Driver นะครับผมสำหรับตัวของคามาคิริ Vistamp นั่นเองนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวกับเจ้าตัวของ DX Kamakiri Vistamp นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่า Vistamp ชิ้นนี้เนี่ยทำออกมาได้สวยงามแล้วก็เสียงเนี่ยเพราะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็ขาดแค่อีกอันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็จะครบ 10 อันหลักแล้วนะก็ขาดตัวของ DX Brachio หรือว่าไดโนเสาร์คอยาวนั่นเองนะครับผมก็จะปิดลาย 10 อันหลักของ Vistamp ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็จะไปในส่วนของร่าง Power Up แล้วนะครับผมในอันดับต่อไปนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีความสนใจเกี่ยวกับพวก DX Vistamp ชิ้นนี้หรือว่าชิ้นอื่นๆเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เพจร้าน JayToy เลยนะครับก็มีทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง Shopee ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้ตามสะดวกเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะคลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่ารีวิวอะไรเนี่ยก็ฝากการติดตามชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไป